They say don't go on Wolverton Mountain if you're looking for a wife, 'cause Clifton Clowers has a pretty young daughter and is mighty handy with a gun and a knife. Her tender lips were sweeter than honey in
นี่คือทุ่งปอเทืองที่ตำบลรำแดงอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาค่ะและต้นปอเทืองที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะเขามีอายุเพียงแค่1 เดือนค่ะแต่คุณค่าและประโยชน์มหาศาลนำมาบำรุงดินและเป็นปุ๋ยพืชสดให้แก่เกษตรกรชาวนา นอกจากนั้นค่ะทุ่งปอเทืองแห่งนี้ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรให้นักท่องเที่ยวได้แวะมาเชยชมทุ่งปอเทืองที่เหลืองอร่ามอยู่อย่างที่เห็นนี้ค่ะ
Something always told me they were reading Tommy wrong.
แปลงนากว่า 300 ไร่ที่บ้านรำแดงอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาถูกเนรมิตเป็นทุ่งปอเทืองเหลืองอลามเพื่อเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าเยี่ยมชมและยนโฉมสูดความสดชื่นท่ามกลางบรรยากาศท้องทุ่งที่คนเมืองไม่มีโอกาสได้มาสัมผัสค่ะ นอกจากบริเวณจุดนี้แล้วทั่วทั้งตำบลรำแดงชาวนาหันมาปลูกปอเทืองเพื่อบำรุงดินและเป็นปุ๋ยพืชสดกันเป็นจำนวนมากรวมทั้งตำบลกว่า 1,000 ไร่เลยทีเดียวค่ะ เพราะเห็นถึงประโยชน์และคุณค่าของต้นปอเทืองหลังจากองค์การบริหารส่วนตำบลรำแดงได้เริ่มให้มีการปลูกปอเทืองต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 3 ค่ะ
Now it won't mean you're weak if you turn the other cheek. I hope you're old enough to understand. Son, you don't have to fight to be a man.
ทำอย่างไรที่จะเพิ่มสีเขียว ให้เต็มท้องทุ่ง โดยขยายเวลาเพิ่มขึ้นจากทุ่งข้าว นะครับก็ประเด็นหนึ่งอีกประเด็นว่า เมื่อเราคิดจะเพิ่มพืชอีกตัวเนี่ยมันต้องได้ประโยชน์กับอาชีพของคนลำแดงด้วย นะครับก็เลยมาลงตัวว่าที่ปอเทือง เพราะว่าปอเทืองนั้นเป็นพืชบำรุงดิน ที่มีลักษณะพิเศษอยู่2อย่างนะครับอย่างแรกคือให้น้ำหนักปุ๋ยพืชสด เยอะที่สุดในบรรดาพืชบำรุงดินด้วยกัน นะคือให้น้ำหนัก ประมาณ 2,000 กิโล 2,000 กิโลหรือ2 ตัน ต่อ1ไร่ นั้นดินของลำแดงเนี่ย จากที่คนลำแดงถือครองที่ดินน้อย แรงจูงใจในการทำนามันก็ลดน้อยลงไปด้วย งั้นถ้าเราบำรุงดินเป็นการประหยัดปุ๋ย ลดรายจ่ายนะครับลดรายจ่ายแล้วก็ จะ ทำให้เป็นแหล่ง ก็เรียกว่าอาหารปลอดภัยด้วย นะครับเพราะเราลดการใช้ ปุ๋ยเคมี
Through the breeze, country roads, take me home.
To the place I belong.
จึงเป็นที่มาของการจัดกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงเกษตรกับงานทุ่งปอเทืองบานณรำแดงครั้งที่ 3 โดยปีนี้ค่ะทางอบต.รำแดงได้ขยายเวลาปลูกออกไปเพื่อให้ดอกปอเทืองชูช่อเบ่งบานพร้อมกันในช่วงวันมหามงคล 12 สิงหามหาราชินีหรือวันแม่แห่งชาตินั่นเองค่ะทำให้สองฟากถนนเหลืองอร่าม ทอดสายตามองไปด้วยความสดชื่นสบายใจได้บรรยากาศท้องทุ่งนอกจากนี้ยังมีการจัดสถานที่เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวด้วยการจัดทำชิงช้า กองฟาง รวมถึงป้ายคัตเอาต์ดารายอดนิยมให้ถ่ายภาพคู่กันอย่างจุใจค่ะ
You're my first love, you're my last. You're my future, you're my past. Oh, loving you is all I ask. Oh, honey.
แต่ปีนี้พิเศษว่าเราคิดว่าวันแม่เป็นวันมงคล ยิ่งกับปวงชนชาวไทยนะครับในฐานะที่รำแดง เรายึดแนว เศรษฐกิจพอเพียงหรือเดินตามรอย คุณพ่อรอยเท้าพ่อนะครับรำแดงต้องทำอะไรที่ต้องคิดเชื่อมโยง ในวันสำคัญของชาติคือวันแม่ วันที่ 12 สิงหาเพราะฉะนั้นปีนี้เรายืดเวลามาหน่อย นะครับเพื่อให้ เทศกาลดอกปอเทืองบานอยู่ในเดือน อันเป็นมงคลคือวันแม่แห่งชาติเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวนาปีนี้ก็ต้องทำนายืดออกไป15 วัน นะครับ
Heaven is the way I live. She gives me all the love she can, and then somehow finds more to
สำหรับผู้ ที่สนใจสามารถไปร่วมกิจกรรม ทุ่งปอเทืองบานณรำแดง ได้ในวันที่ 16 สิงหาคมนี้ค่ะ และปอเทืองจะยืนชูช่ออวดโฉม รอให้นักท่องเที่ยวได้เชยชมกันเพียงระยะเวลาสั้นๆ ไปจนถึงวันที่ 22 สิงหาคมนี้เท่านั้นค่ะ ก่อนที่จะมีการไถกลบให้ปอเทืองทำหน้าที่เป็นปุ๋ยให้กับชาวนาต่อไป
Love going far away in my old common leather shoes. I turned the whole wide world away.